ไม่พูดถึงข่าวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะดังจนแฮชแท็กศรีสุวรรณติดอันดับการค้นหาเลยทีเดียว เมื่อนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน เพื่อแจ้งความร้องเรียนพี่โน๊ตอุดมแต้พาณิชย์ในโชว์เดี่ยว สิบสาม ที่กำลังดังอยู่ณขณะนี้ เชื่อว่าหลายคนคงดูไปแล้วนะครับ โดยพี่ศรีกล่าวว่าในทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม เนี่ยมันมีบางประโยคบางคำที่อาจส่งเสริมให้บุคคลร่วมชุมนุมแบบผิดกฎหมาย รวมทั้งเข้าข่ายละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น และพรบคอมพิวเตอร์ และในขณะที่นายศรีสุวรรณจรรยากำลังแถลงข่าวอยู่นั้น ก็มีคนคนหนึ่งชื่อว่านายวีรวิทย์ได้แซงทำเป็นนักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ แต่ยังไม่ทันได้พูดจบก็ลงมือชกต่อยนายศรีสุวรรณทันที จนเกิดชุลมุนวุ่นวายขึ้นต่อหน้าการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไง นายวีรวิทย์เป็นใคร ทำไมต้องลงไม้ลงมือ และอยากชมเป็นคลิปข่าวยาวๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เราจะติดตามนำข้อมูลทั้งหมดมาเล่าให้ฟังกัน มาต่อเรื่องมือตบศรีสุวรรณเป็นใครมาจากไหน ทำไมต้องลงไม้ลงมือ ผู้ก่อเหตุครั้งนี้นะครับ ชื่อว่านายวีรวิทย์ นามสกุลรุ่งเรืองสิริผล อายุ หกสิบสอง ปีชื่อเล่นว่าลุงศักดิ์นะครับ ได้บุกเข้าทำร้ายนายศรีสุวรรณระหว่างให้สัมภาษณ์ ทั้งตบทั้งต่อยทั้งเตะเลย โดยนายวีรวิทย์กล่าวว่านี่คือการสั่งสอน มึงร้องทุกเรื่อง ผมตั้งใจตรงนี้ มันบอกว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปม แปด ปี นายศรีสุวรรณออกมาประกาศว่าใครจะชุมนุมจะแจ้งจับให้หมด ผมคนหนึ่งแหละที่ชุมนุม นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาตบเพื่อสั่งสอน ผมอายุ หกสิบสอง ปี ผมจะตบไอ้แรมโบ้ ไอ้แรมโบ้มันก็จุดจุดจุดเว้นวรรคไว้แล้วกันครับ มันเป็นคำหยาบออกสื่อไม่ได้ แม้กระทั่งตำรวจที่สนิทกับผม เขาก็ฝากมาตบด้วย แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ตบครั้งเนี้ย ผมกราบขอโทษสำนักงานปอทที่ผมมาทำตรงนี้ เพราะไม่มีโอกาสเลย ผมเฝ้ามาแอบดู มึงจะไปร้องอะไรบ้าง เมื่อเช้าผมยอมทิ้งงาน มาเพื่อตบสั่งสอนให้มันรู้ว่าคนเห็นต่างก็มี อย่าเลียเกินไป ผมอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว จะเป็นอะไรผมไม่มาย ผมไม่แคร์ ผมอยากให้เห็นว่าคำว่าประชาธิปไตย ทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่าง แต่มึงอย่าเกินเลยจนเกินไป หลายปีมานี้ นายคนนี้เป็นนักร้องดังกว่านักร้องแรป นักร้องลูกทุ่ง มันเกินไปเหตุผลนี้แหละ ผมจึงมาตบสั่งสอน ผมตั้งใจแบบนี้ และหลังจากก่อเหตุชกต่อยนายศรีสุวรรณจรรยาแล้ว นายวีรวิทย์หรือที่หลายคนเรียกว่าลุงศักดิ์ได้ขับรถกลับบ้าน พร้อมไลฟ์สดผ่านช่องทางออนไลน์ของตัวเองจนถึงบ้าน โดยขณะที่เวลาไลฟ์เนี่ยมีประชาชนจำนวนมากโทรศัพท์เข้ามาให้กำลังใจลุงศักดิ์พร้อมขอเลขบัญชีเพื่อจะโอนเงินช่วยหากถูกดำเนินคดี นายวีรวิทย์หรือลุงศักดิ์ยังพูดต่อว่าจริงๆแล้วถ้าผมถูกดำเนินคดีเนี่ยผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอาหมายเลขโทรศัพท์ผมไปเลยหรือเข้าไปใน YouTube ช่องศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการและนอกเหนือจะต่อต้านเผด็จการแล้วจะตบพวกนักการเมืองที่มันอวยจนเกินเหตุจนกว่าชีวิตผมจะหาไม่นี่คือความชัดเจนที่ผมให้สัญญาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคำไหนคำนั้นประเทศนี้ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่งมีอำนาจแล้วถือว่าตัวเองเป็นใหญ่สุดท้ายนี้ขอกราบขอโทษปอท.ที่เป็นสำนักงานของตำรวจแห่งชาติที่ผมมาทำแบบนี้ถ้าผมผิดดำเนินคดีผมได้เลยผมชื่อวีรวิทย์รุ่งเรืองศิริผลเข้าไปใน Google พิมพ์ชื่อผมขึ้นเลยทั้งยังย้ำว่าตนเป็นประชาชนธรรมดาที่ออกไปม็อบตนเป็นคนเสื้อแดงไม่มีใครจ้างมาไม่มีนักการเมืองหรือใครทั้งสิ้นตนจะไม่อยู่ภายใต้อานัตพวกที่เอาเงินมาซื้อตนหาเช้ากินค่ำไม่อยู่ภายใต้อานัตใครตนเคยตบแรมโบ้แล้วตนไม่หนีด้วยถ้าจะจับก็มาจับเลยเบอร์โทรนี้ให้ไปแล้วตัวเองเนี่ยโดนอยู่แล้วกว่าสี่สิบกว่าคดีมีอยู่แล้วประวัติการชุมนุมและยกฟ้องที่ศาลอาญาดุสิตหนึ่งคดีในข้อหาชุมนุมขับไล่รัฐบาลและถ้าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีตนหรือไอ้นักร้องเนี่ยต้องการดำเนินคดีตนก็โทรมาได้เลยไม่ต้องออกหมายจับนอกจากนี้ลุงศักดิ์ยังเผยอีกว่าเตรียมออกรายการโหนกระแสในวันพรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันต่อในรายการโหนกระแสนะครับ และจากกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาโดนต่อยเนี่ยทำให้มีผู้คนเข้ามาออกความคิดเห็นจำนวนมากบางคนก็ออกอาการสะใจบางคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงแต่จากคอมเมนต์เนี้ยน่าลุ้นสุดเมื่อเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชเจ้าของค่ายมวยเพชรยินดีได้โพสต์หน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าถ้าพี่ศรีอยากแก้มือผมขออนุญาตเป็นโปรโมเตอร์นะครับจนทำให้มีประชาชนเข้าไปคอมเมนต์สนับสนุนจำนวนมากว่าอยากเห็นการขึ้นดวลหมัดบนเวทีของคู่นี้และน่าจะเป็นแมตช์หยุดโลกที่หลายคนอยากเห็นเป็นบุญตาสักไฟขณะที่นายวันอยู่บำรุงก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นด้วยว่าพี่ศรีน่าจะเป็นมวยการ์ดดีซะด้วยเพราะดูจากไลฟ์สดตอนที่ชุลมุนกันอยู่เนี่ยลุงศักดิ์ตบต่อยเตะพี่ศรีก็ตั้งการ์ดรับได้ไปหลายครั้งนอกจากนี้ยังมีเบลขอบสนามมาคอมเมนต์ต่ออีกด้วยว่าผมขออนุญาตเป็นนักพากย์นะครับสรุปได้เลยว่ามีคนอยากเห็นคู่นี้ขึ้นชกบนเวทีกันจริงๆรับรองได้ว่าเรตติ้งต้องพุ่งอย่างแน่นอน ต่อมานะครับ นายแรมโบ้อีสาน หรือนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ อดีตผู้ช่วยนายกรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวถึงกรณีนายศรีสุวรรณจรรยา ถูกลุงศักดิ์ทำร้ายว่าตนเองก็เคยโดน และเท่าที่ตรวจสอบชายคนนี้เคยมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรง ในอดีตเคยบุกเข้ามาที่ตึกสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สมัยที่ตนทำงานอยู่ โดยหวังจะเข้ามาทำร้าย แต่ตัวเองเนี่ยรู้ทันเลยป้องกันและเอาตัวรอดมาได้ ทีมรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะเข้าจัดการกับชายคนนี้ แต่ตนเนี่ยได้ห้ามไว้ไม่อยากให้เป็นข่าว หรือมีเรื่องราวภาพพจน์ที่ไม่เหมาะออกสื่อไป นายแรมโบ้หรือนายเสกสกลเนี่ยได้พูดต่อว่าแม้ว่าจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบนายศรีสุวรรณ แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ควรใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น เพราะนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังอาจเป็นการจุดชนวนให้สังคมเกิดความแตกแยกได้ และอาจเป็นแบบอย่างให้สังคมสร้างความรุนแรงได้อีก พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในบรรยากาศที่บ้านเมืองต้องการความสงบสุขความสามัคคีปรองดองโดยมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายศรีสุวรรณถือว่าทำตามหน้าที่ของตนเอง และทำตามกติกา เมื่อเห็นใครอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ไปยื่นหนังสือให้มีการตรวจสอบเท่านั้น ซึ่งคนส่วนใหญ่เข้าใจตรงนี้ แต่คนส่วนน้อยจะไม่เข้าใจ และจะต้องยอมรับกติกาบ้านเมืองด้วย ไม่ใช่ไม่พอใจก็ใช้กำลังแก้ปัญหาขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจนายศรีสุวรรณทำหน้าที่ในการตรวจสอบสิ่งที่ไม่ถูกต้องในบ้านเมืองและพิทักษ์คุณธรรมต่อไป ทีนี้นะครับ หลังจากที่เกิดเรื่องชกต่อยแล้ว นายศรีสุวรรณเนี่ยได้เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกนิพนธ์สกุลเพชรอาราม ที่สน.พหลโยธิน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล อายุ หกสิบสอง ปี กลุ่มคนเสื้อแดงในข้อหาทำร้ายร่างกาย และขอใบส่งตัวจากพนักงานสอบสวน ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตเพื่อวินิจฉัยอาการบาดเจ็บ จากนั้นจะนำมามอบให้พนักงานสอบสวนอีกที เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานส่งอัยการเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยนายศรีสุวรรณเนี่ยบอกว่าแม้คู่กรณีจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายก็จะไม่ยินยอมและจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายจนถึงที่สุด เพราะอีกฝ่ายกล้าทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็ต้องกล้ารับโทษและผลของการกระทำด้วยเช่นกัน การมีความเห็นต่างทางการเมืองสามารถทำได้แต่ไม่ควรลงมือทำร้ายร่างกายกัน อีกฝ่ายบอกว่ารักประชาธิปไตยแต่สุดท้ายก็ลงมือทำร้ายสร้างความย้อนแย้งอย่างมากในสังคมไทย ตนในฐานะนักกฎหมายต้องใช้กฎหมายเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานในสังคม นายศรีสุวรรณยังได้เตือนอีกว่า ส่วนคนที่จะออกมากระทำการร้องเรียนเช่นตน หลังจากนี้ต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น อาจต้องมีการ์ดหรือเพื่อนที่จะต้องมาร่วมด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยที่อาจเกิดพฤติกรรมเลียนแบบในภายภาคหน้า ส่วนตัวก็ยอมรับว่ามีความกังวล แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนฝูงคอยดูแล และเหตุการณ์ครั้งนี้จะถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญของตัวเองอีกด้วย ทั้งนี้ตนจะเดินหน้าร้องเรียนสิ่งที่ไม่ชอบธรรมต่อไป ส่วนอาการบาดเจ็บขณะนี้เริ่มมีอาการปวดที่บริเวณคอมากขึ้น แต่ต้องให้หมอวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้ง มาว่าเรื่องกฎหมายกันบ้างนะครับ เมื่อทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ภาพพร้อมออกความคิดเห็นว่าวันนี้มีแมตช์หยุดโลกนะครับ หน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งปกติคนไทยไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายกันเท่าไหร่ แต่เคสเนี้ยยกเว้นด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบ ผมในฐานะทนาย เลยอยากมาแนะนำข้อกฎหมายในกรณีที่ลุงศักดิ์มาใส่ไม่นับหมัดกับศรีสุวรรณจรรยาว่าผิดกฎหมายข้อใดบ้าง ซึ่งจากเท่าที่เห็นนะครับ เนื่องจากไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย จึงผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เป็นความผิดลหุโทษ เจ้าพนักงานสามารถเปรียบเทียบปรับได้ ถ้าทั้งคู่ยินยอม ยังไงไม่พอใจอะไรกันก็พูดจากันดีๆนะครับ อย่าลงมือลงไม้กันเลย คู่กรณีพลาดเจ็บหนักขึ้นมา อาจเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็น และติดคุกได้นะครับ ส่วนพี่ศรีเองก็ร้องเรียนให้มันพอดีพอดี อย่าสร้างศัตรูไปกว่านี้เลย และเดินไปไหนระวังพฤติกรรมเลียนแบบด้วยนะครับ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว เจ็บขึ้นมาหาอะไรยาก เรื่องร้องเรียนพี่โน๊ตอุดมแต้พานิชในเดี่ยว สิบสาม เนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับ ล่าสุดนายสนธิยาสวัสดี อดีตที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ได้กล่าวว่าวันพรุ่งนี้ตนจะนำรายละเอียดทั้งหมดกรณีเดี่ยว สิบสาม ที่พาดพิงนายกรัฐมนตรีไปให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อร้องเรียน พร้อมบอกว่าตนไม่กลัวว่าจะโดนทำร้ายเหมือนนายศรีสุวรรณจรรยาหรอก และสงสัยว่าต่อไปเนี้ยใครที่จะเข้าใกล้เนี่ยให้ต่อยก่อนเลย ผมเนี่ยไม่เป็นไรเพราะช่วงต่อยมวยสากลผมน็อกเขามาแล้ว สุดท้ายก็ฝากให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณจรรยาไว้ณที่นี้ด้วย ส่วนทนายอนันตชัยชัยเดชหรือฉายาทนายกระดูกเหล็กได้โพสต์ข้อความว่าไม่ชอบความรุนแรงแต่อยากเป็นทนายให้ลุงศักดิ์ วันนี้ผมดูข่าวที่นายศรีสุวรรณจรรยานักร้องเรียนแห่งชาติถูกคุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริบุกต่อยที่ปอท.ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณวีรวิทย์ทำไปนั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม เพราะเป็นการใช้ความรุนแรง นักกฎหมายอย่างผมไม่ควรชอบเพราะมันผิดกฎหมาย แต่ใจลึกๆของผมเนี่ยก็อยากเป็นทนายให้คุณวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริ ซึ่งเป็นความชอบของผมเป็นการส่วนตัว ใจคุณได้ในปฐพีนี้ไม่มีใครเหมือนคุณ ก็ถือว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉุกละหุกนะครับทำให้นักข่าวที่อยู่บริเวณนั้นแล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตื่นตกใจกันไปทั่วประเทศเลยทีเดียว ยังไงก็ขอให้คดีนี้จบลงกันได้ด้วยดีนะครับ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ